อะไรก็เก็บ เก็บ เราก็จะเก็บ <laughs> ผมว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราก็น่าจะเจอ เราก็น่าจะเจอหมู่บ้านนะ ไม่หมู่บ้านก็พีระมิดนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะลองกินไอ้ขานกกระจอกเทศนี่นะ ว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ บูทมอสตอนกลางคืนนี่มันคงจะสนุกน่าดูเนาะ ลูกช้างนะฮะ คิวเร็ว โอ้โห ชิบหายฮะ กินแล้วติดพิษ เวน โอเคฮะ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ ไบโอมหิมะ เราเจอเขตนี้แล้ว ครั้งนี้เราจะได้รู้สักทีว่า มันมีจระเข้หรือเปล่า มา จระเข้มีแต่เต่า เฮ้ยนี่มันงูอะไรวะ มันจะฉกหรือมันจะหนีผมเนี่ย สรุปว่าจระเข้ไม่มีนะฮะ มีแต่เต่า โอเคนะมอสนี้ก็ มีสัตว์อยู่ อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ มอสสัตว์ตอนกลางคืนไม่ไง ใช่ใช่ นั่น จะไปลุยน้ำไปดีกว่านะฮะ เฮ้ย นี่มันแมงกะพรุนนี่ โอ้โห แมงกะพรุน โดนมาแล้วตายหรือเปล่าเนี่ย ติดพิษอ่ะ โอ้ไม่เอาหรอก อุ้ย มันไม่อยากทำนะ นกกระจอกเทศ มันเครียดผมฮะ มันเครียดผม มันจะกระโดดน้ำตาย นกกระจอกเทศ เรากลับบ้านแล้ว นั่นปูใช่ไหม ปูใช่ไหม ปูใช่ไหม ฆ่าแม่งเลย เอาไม่ได้หาอะไรอีก จะมืดแล้ว เราก็ กลับบ้านเอาของไปไว้แล้วเตรียมลุยมอส ก็คือเลยดีกว่า นี้สบายฮะไม่ต้อง ทำเบ็ดตกปลา ลงน้ำเจอปลาตัวไหนฆ่ามันเราก็ได้แค่ปลาเราก็ได้ปลามาแล้ว ว่าขึ้นบ้านไม่ทันละ โอเคนะเราก็ไปกันเลยดีกว่า ของที่ไม่จำเป็นก็ น่ะเจอแล้วฮะไอ้ skeleton ใช่หรือเปล่า หมอก็คือผมขอปรับเป็นง่ายแล้วกัน เพราะว่ามันจะแบบอันตรายมากไง มาขอปรับกราฟิกเป็น สว่างสุดๆเลยแล้วกันนะฮะ รอยซากฮะ อีกเวนเลย เมื่อไรมอสจะเกิดนะ งูเขียว เกิดมาแล้วหนึ่งตัวฮะ creeper Slime ball ใช่ไหมเนี่ย โอเคฮะเหยื่อตัวแรกของเราคือ creeper แกอย่ามาระเบิดที่นี่นะ creeper Gunpowder อยู่ไหน อ๋อ นี่ นั่นตัวอะไรฮะน่ะ ไม่เลวโอ้ยแบกซ้ายด้วย ทำไรโอ้ยโอ้ยพระเจ้า พื้นที่เขาเสียหายหมดแล้วจะรู้ไหมโอ้ยโอ้โห อย่าบักฮะทรายอย่าบักฮะ นานไงบักเอ้ยหมาป่า พระเจ้าขอข้างนี้แล้วกันนะฮะ เฮ้ยอะไรอะ ผีเหรอ ผีอะไรโอ้ติดไฟด้วยโอ้ย อะไรอะ โอ้พระเจ้า พระเจ้า โอ้ไม่ไหวแล้วไฟนานเหลือเกิน โอ้ยที่เราเอาถังน้ำ มากันไฟเลยแล้วกัน ที่ขุดคงไม่จำเป็นนะตอนนี้ โอเคนะฮะแมงป่องโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคตายซะ นั่นม้าไอ้เหี้ยนี่ เจ้า ขี่ม้าด้วยเหรอเนี่ย เราก็ต้องจัดการ พลธนูให้ขี่ม้าได้ด้วย โอ้โหพอตายแล้ว เสือเกิดเป็นอีก โอเคนะตายเรียบร้อย ผมต้องงงไก่ตัวนั้นจริง นั่น อ้าว หมาป่าสีขาวมนุษย์หมาป่าสีขาว แล้วนี่ก็คือ โอ้ย โอเคนะฆ่ามันไป นั่นฮะไม่รู้ตัวหาโอ้ย อุ้ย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  การแบบนี้ นั่นไงฮะไอ้มนุษย์หมาป่าสีดำ จัดการตัวระยะใกล้ก่อนแล้วกัน โอ้ยแม่นเลยนะ easy แล้วเนี่ย ออกไปตายไกลๆ ตายไกลต้นกระบองเพชร แมปเขาเสียหายเราเห็นไหม โอ้โห ได้ดาบมาสองอันแล้วฮะ นั่นน่ะ อะไรอ่ะ โอ้ยมาป่าสีดำ โอ้ยหอนด้วยหอนทำเปลือกแกละตายซะ อะ ว่าจะตายละโอ้ ตกจากโอ้ยไปทำไมเนี่ย มาทำไมตอนนี้ นี่ก็คือแมงป่องน้อย ลูกของแมงป่องใหญ่ <laughs> เอ้ยเนาะ นี่ไง ตัว ไอผีไฟอีกละ นี่ฮะ โอเค โอเค โอเคได้เอ้ยมาไหน ไม่ต้องมาตีกูโอ้ยยังไง ปิดไฟ กลัวน้ำอะเราอะ ที่แท้ก็กลัวน้ำ โอเคนะฮะมนุษย์ป่า ไอตัวใหญ่ ไอตัวนี้ผมเคยรู้จักอยู่ ไอตัวถางนาดิน โอเคเรามีออกซิเดียมแล้ว อ๋อตัวนี้มัน drop obsidian เหรอ เอ้ย เอ้ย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  โอ้ no no เปิดระเบิดดิ ตูไม่ยอมระเบิดหรอก เพราะว่าตูจะหนีโอ้ยโอ้ย ไปไกลเลยมึงอะ ผีไฟบ้าด้วยไม่ต้องตามมา โอ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมา ไม่ต้องมาฮะแค่นี้นะฮะ แค่นี้นะดาบ เอาละ โอเคนะฮะ มันก็มีอย่างเดียวคือ ทำแบบนี้ แล้วยิงมัน ยิงไปกี่ดอกวะเนี่ย เอ้ยพับผ่าเสร็จ เปิด อุ้ยอุ้ย อ๋อมันยังไม่เห็นเรา โอเคนะฮะ เจ๋ง drop แอปเปิลทองฮะ ก็สบายหน่อยนะที่มัน drop แอปเปิลทอง โอ้โห map 10ตอนนี้ฮะ drop ไฟ อะไรไม่รู้แหละ ขอค่ายก็แล้วกัน ไฟต่อฮะแก อุ้ยชิบหาย โยนซามอีก โอ้ยโอ้ย หนูเหรอ creeper ระเบิดดิ โอเค ตรงนั้นแหละสวย ระเบิดเพื่ออะไรวะ ระเบิดเพื่ออะไรวะ เช้าแล้วฮะแล้วก็ตะลุย mod เสร็จแล้ว ตะลุย <laughs> mod ตอนกลางคืนนะฮะ ซึ่ง ดาบเรามาสองอันก็เอ้ย บัตเตอร์หาเอ้ยเรามีนี่นี่ว่าจะกลัวอะไรล่ะ มาดิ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  เราไม่กลัวแล้วนะฮะ ตัวอะไรวะเตรียมตัวตายเลยบักฮา เนวตันเหรอ มึงด้วยไม่ต้องร้อง โอเคในเมื่อมึงกลายเป็นคนกูก็จะฆ่ามึง ตอบพ่อมึงดิ ฆ่ากู เกือบจะฆ่ากูเอาไว้เล่น หนู โอเคเราจะทิ้งนี่ก่อนแล้วกันนะ เราทิ้ง creeper ก่อน เราก็จะขุดฐานไป Stop บิดทำเผือกเลยเหรอครับ จะปล่อยคุณอยู่ตอนกลางคืนเหรออ๋อไม่ได้หรอก นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อ ไข่งูนะไม่จำเป็นต้องเอาไป โอเคไม้แล้วก็น่าจะเอาไปนะฮะ ทิ้งเนื้อซอมบี้แล้วกัน You are